เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Battle Cat แมวเหมียวประจัน ซึ่งในวันนี้นะครับเรากลับมาต่อกัน part ที่ สอง ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าแมวชนเทพนั่นเอง และในวันนี้นะครับผมจะนำสิ่งที่เพื่อนๆร้องขอเข้ามาจากครั้งที่แล้วว่าอยากจะดูตู้กาชาตู้ไหนนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วเนี่ยหลายๆคนอยากจะเห็นตู้แมวเปรตทำไมถึงเรียกแมวเปรตก็ไม่รู้นะ มันตัวใหญ่ดีนะครับ หรือที่เรียกว่าไอ้พวก nekoluga นะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าที่ผมมีนะครับ มีครบหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะ แต่ผมจะเอาไปเท่าที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเซตที่ผมจะไปลงมีหน้าตาเป็นแบบไหน นี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นแมวที่อยู่ในตระกูล nekoluga นะ ที่ผมหยิบมาจะเอาไปลงสู้กับเทพเจ้าแมวหรือว่าพระเจ้าแมวนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะต้องเอาตัวนี้ไปนะครับ เพื่อป้องกันอ่าเขาเรียกว่าไงนะไอตัว Star Alien แล้วก็มีแมวโง่หนึ่งตัว นี้นะครับเซตที่ผมจะเอาไปก็มีตั้งแต่อะไรเนี่ยโนบิลันพัสลันโอ้โหเรียกชื่อยากมาก แล้วก็ตัวนี้นี่หลายๆคนชอบตัวนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างแรง แล้วก็นี่พิกโกแลนพัสแลนนะ ความสามารถเจ้าตัวนี้นะครับก็คือว่ามันจะ freeze ศัตรูทุกซี่ แล้วก็ลด damage ของศัตรูต่อไปนะครับลูฟาลันนะ ก็คือหลายๆคนเรียกว่าแมวลูฟี่นะครับ ความสามารถของมันก็คือว่ามันจะทำ critical แต่ว่า critical กับ single attack ไม่ได้เป็นโจมตีแบบ area นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของมันนะ ตัวถัดมานะครับก็คือคูบิลันพัสลันนะ ตัวนี้ผมเดาว่าอ่าคอมันยาวเนี่ย แล้วมันมีชื่อว่าคูบิคูบิเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือคอนะครับ ความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ critical แล้วก็สร้าง wave และโจมตีแบบซิงเกิลต่อไปชื่อว่าอาซาสินลันภาษาลันนะ ความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะทำการ slow ศัตรูทุกซี่โจมตีเป็นแบบ area ด้วยนะครับ ตัวต่อมาคืออัลตร้าลันพาซาแลนนะร่างแรกมันชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วผมเอาร่างอีโวมาให้ดูเลยดีกว่า นี้นะครับ ความสามารถของมันเนี่ยก็จะ freeze และก็ knockback ศัตรูทุกซี่ยกเว้น metal และการโจมตีเป็นแบบ area ด้วยนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมนี้เป็น Legendary แหล่นะครับ มีชื่อว่าเลเกแลนพาสแลนนะ ความสามารถของมันนะครับก็คือไม่ถูกลด damage ไม่ถูก freeze ไม่ถูก slow ไม่ถูก knockback ไม่ถูก wave ไม่ถูก warp โจมตีแบบ area แล้วก็โจมตีแบบเขาเรียกว่าไงนะ omni strike สักอย่างเนี่ยนะครับ คือมันจะโดนทั้งหมดเลยศัตรูที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังโดนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเอาเซตไอแมวเปรตที่เพื่อนๆเรียกกันเนี่ยหรือว่า nekoluga Family ไป จะสามารถโค่นพระเจ้าแมวได้หรือเปล่านะครับ เหมือนเช่นเคยเนื่องจากว่าพวก Uber Rare มันมีราคาที่ค่อนข้างสูง แน่นอนผมต้องเอา Rich Cat ไปช่วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลย เปิดมากระดานที่คุ้นเคยนะ ครั้งที่แล้วนะครับเซตที่เป็นอะไรนะเทพเจ้าสีทองทองนี่คือจัดการได้แต่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับเอาล่ะผมจะไปแบบ step เดิมปล่อยแมวโง่ออกไปก่อน ให้มันเดินนำไปข้างหน้าเอาละเงินค่อยๆมาเรื่อยๆละ อือหือ แน่นอนว่าความน่ากลัวของมันก็คือ warp แล้วก็การปล่อย wave นั่นเอง มาดูว่าส่วนสูงนะใครจะสูงกว่ากันนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยให้มันมาก่อนถ้าโดน warp ถอยไปเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเดินค่อนข้างช้าเอาอ้อเอางี้เดี๋ยวผมว่าผมปล่อยไปก่อน เออเอาใครไปก่อนดี เออคิดไม่ออกเลย อ่านี้เอาไปก่อน โอ้โหสูงพอกันเลยคุณผู้ชม เอาละ นี่แล้วเอานี้ไปก่อน ยิงปืนไปก่อน จะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม อืมมาดีโดนฟีด ปึ้งนั่นไงโดนแล้วก็อันนี้ทุบแต่ว่าเป็นซิงเกิลนะเสียเปรียบทุบไปเลยเออนั่นแหละโดนไปหนึ่งตัวอืมมาโอ้โหเป็นไง สูงพอกันเลยคุณผู้ชม มาดีเอาละจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้นะครับ คอเสียของพวกไอ้ไอ้พวกตระกูล nekoluga เนี่ยเลือดมันน้อยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นตัวใหญ่แบบนี้แต่เลือดน้อยนะนั้นโดน warp แล้วหนึ่งตัว โอ้โหไม่น่ารอดไปแล้ว ถอยล่างไปแล้วหนึ่งตัวถึงบานแล้วคุณผู้ชมบานแตกบานแตกไหม เรียบร้อย เอาไม่อยู่ ผมต้องพาเซตนี้ผ่านให้ได้ข้อร้องอีกรอบหนึ่งมันมีแต่ตัวตีแบบเนี้ยอ๋อนี่นี่นี่ area ผมจำได้แล้วโอ้ผมลืมไม่น่าเอาลูฟี่ออกไปเลย โดนต้มหัวทิมกันมาเลยหมา อืมอันนี้ป้องกันเลยเนี่ยอ้อป้องกัน wave ด้วยเออใช้ใช้ใช้ โอ้ลืมไปหมดอืมมาดีเป็นไงหน้าตานี่โคตรน่ากลัว มีรอยสักที่แขนแล้วเวลาโจมตีมันจะชาร์จไฟจากข้างหลังนะแล้วก็ทุบตูม
ตุ้มกับกูคันเก่ง
เละเทะกันหมด อืมมาดี มาดีมาเลย เราอย่าไปกลัว ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะผมจะเอาแมวกามปูดมาช่วยเสริมทัพหน่อยละ ไอ้พวกตัวใหญ่นี่ออกไปเละเทะหมด หมาโอ้โห legendary rare ไง สีที่เป็นสีลุงมาเลย โดนทุบแน่นอน งางโอ้โหก็จะตี ปังเรียบร้อยโอ้แต่มีมันมีเกาะคุณผู้ชมลืม มันใส่เกาะไอ้พวกนี้ไม่มีเจาะเกาะก็ค่อนข้างลำบากอืมมาขอยาวไป ผมอาจจะต้องเอาห้าเจาะเกาะมาเอาแล้ว damage เพิ่ม ทุบปึ้ง ง่ายกันหมดมาแต่ว่า เลือดมันค่อนข้างน้อยเนี่ยผมแล้วเป็นกังวลจริง เอาดีมาดีเออนั่นแหละ โจมตีโจมตี เอาแล้วมันปล่อยเวฟมาแล้วคุณผู้ชม อือหือโดน ทุบอือหือเขาไปเต็มเต็ม ยังไม่ถึงตัวพระเจ้าแมวเลย นี่แน่หลุมหลุมมันเลยเอาผมลืมเปลี่ยนปืนคุณผู้ชมมันต้องใช้ปืนฟีดนะ โดนแน่ กระทืบหนึ่งทีโอ้โหเด้งถอยหลัง ถอยหลังกันหมด แล้วไอ้ตัวนี้มาทำไมเอานั้นอือหืออย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทุบไปหนึ่งที ตูมเป็นไงเรา เอาละเริ่มมาหลายๆตัวแล้ว ที่สำคัญ เอาละโดนละโอ้โหโดนวาร์ปโดนวาร์ปคุณผู้ชม อืมมาดิหนังขัดสมาธิหนังสมาธิ โอ้โห นี่ ตัวเทปของเราได้เดินนำมาเลยนะ ข้อยืนเดี่ยวกับพระเจ้าแมวหน่อยอีหยา ตุ้มโอ้โหโดนไปหนึ่งทีกระเด้งถอยหลังเลยคุณผู้ชม โอ้โหนี่เป็นศึกของลูกผู้ชายนะ ไม่ต้องมีใครเข้ามายุ่งย่าย่าไอ้กอริลลาใจเย็นก้อนไอ้กอริลลาย่า ย่าเดี๋ยวมันกระเด้งถอยหลังแล้วมันเอ้ยโอ้โหยังเลือยังเลือพลังอยู่ ยังเลืออยู่อือหือหงางให้เต็มทีทุบไปหนึ่งที ก็คือไอ้เจ้าแมวตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่ามันยิงเลือดลดเรื่อยๆเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาละตอนนี้นะกำลังอยู่ในช่วง cooldown นะครับยังออกไม่ได้สักตัวนะคุณผู้ชม อืมแต่ว่าเข้มข้นหนาดู อือหือง้างง้างแล้วก็โดนทุบอือหือไม่โดน นี่เป็นไงล่ะลอยไปกลางอากาศ มาป้อย legendary rare มา โอ้โหเหนื่อย ย่างเหนื่อยคุณผู้ชม โอ้โหมาดีมาดี ออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วหมาอือหือ พระเจ้าแมวงั้นเลยพระเจ้าแมวงั้นเลย เจอเผ่าไททันไปหน่อยเป็นไงนี้คือแมวที่ตัวใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะคุณผู้ชมมันไม่น่ามีใหญ่กว่านี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โหเป็นไงหมาดีตัวทำ damage ของผมสองตัวยืนคู่กัน ใครโดนเข้าไปนี่บอกได้คำเดียวว่า เดท อือหือทุบไม่โดน ระยะมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นเหมือน blind spot นะ ตีไม่โดนเอาละอือหือเด้ง อือหือมาดี ถ้าเก็บไอ้ไอ้กอริลลานี่ได้นะ แป๊บเดียว พระเจ้าแมวโดนแน่นอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมไปแล้วไปแล้วเดินไปเร็ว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 เดิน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 อืมจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อืมป้องกัน wave ด้วยด้วยโอ้โหสุดยอด โอ พี สุดๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาแล้วมาดี มาดีมาโอ้โหแล้วดูคุณผู้ชมมันเด้งถอยหลังไปก็มันจะเดินมาถึงเนี้ย โอ้ยตายแล้ว โดนทุบอื้อหืออื้อหือสองที โดนอีก มาดีโอ้โหไปแล้วหลุดไปหนึ่งตัว หมาไอ้กอริลลานี่มันหนาลำคาญจริงๆเอาละ หายไปหนึ่งตัวจัดการมันจัดการ อืมแมวโง่ เอาละ ได้เวลาเดินเขาไปห้าบอสนะคุณผู้ชม มาดีพระเจ้าแมว เดินเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมครับอ่ะพี่ๆครับเดินเร็วๆหน่อยโอ้โหกว่าจะถึง ถ้ามันเดินช้าขนาดนี้นี่นั่งรถไปก็ได้นะผมโบกแท็กซี่ให้โอ้โหแล้วโดนวาร์ปถอยไปล่างท่านี่ ความน่ารำคาญก็คือมันโดน warp ถอยหลังนะครับคุณผู้ชม พอมันถอยหลังไปแล้วก็มันจะเริ่มเดินใหม่เนี่ยพอเริ่มเดินก็โดน warp อีก ตอนนี้ damage ที่ทำเนี่ยกลายเป็นแมวโง่กับไอ้แมวดานดาวเทียม นั้นโดน warp อีก เออถ้ามีการ warp ก็มีตัวนี้ อืมมาดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย เอาละเอาละถึงตัวละ ทำ damage ทำ damage เลยนั้นแหละเรียบร้อย พระเจ้าแมวก็ ไม่สามารถต่อกรกับ nekoluga Family ไปได้นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นยังไงเล่า อ่านี้นะครับเซตของ nekoluga หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าแมวเป็ดเนี่ยก็สามารถชนะแมวพระเจ้าได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่บอกว่าขอตู้นู้นตัวเนี้ยรอก่อนนะผมจะทำซีรีส์นี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมจะเอาทุกตู้ที่ผมมีแล้วก็เอาเท่าที่ผมมีเนี่ยมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า